คลิปนี้เสนอตอนกินข้าวเช้าโจ๊กหมูสำเร็จรูปบวกไข่ต้มสามฟอง วันเสาร์ที่ สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้าน วันนี้ก็จะมาทำอาหารต่อนะครับ มีหลายเรื่องที่ทำนะครับ แรกคือ กระติกน้ำร้อน กระติกน้ำเย็นน้ำแข็ง มีแฟนคลับบางคนบอกว่าอาหารแห้งโซเดียมสูง ให้แวะซื้ออาหารสดชุมชน และอาหารสดมันก็ต้องมีน้ำแข็งใส่ใช่ไหมฮะ กระติกความเย็นเบสิโค เดี๋ยวจะทดลองดูอีกทีหนึ่งครับ อ๋อมีหูหิ้วด้วย ต่อมาครับแก๊ส ผมไปบิ๊กซีครับ มาได้แก๊สยี่ห้อนี้มา แพ็คนี้เก้าสิบเก้าบาท เขาว่าเออดีน่าสนใจ เก้าสิบเก้าบาทนะครับ แต่ว่าน้ำหนักมันน่ะ สองร้อยยี่สิบกรัม ไอ้ตัวเนี้ย สองร้อยห้าสิบกรัมนะฮะ ตัวนี้สองร้อยห้าสิบกรัม สามชุดในร้อยยี่สิบกว่าบาท อันนี้สองร้อยยี่สิบกรัม สามป๋องเก้าสิบเก้าบาท เลยลองเอามาลองใช้ดูครับ อันนี้เมดอินเกาหลี อันนี้ผลิตที่ไหนไม่ทราบแต่ตัวของไทยมั้งเนี่ย บริษัทลัคกี้สเตทจำกัดกรุงเทพ แล้วก็อันหนึ่ง เตา ทั้งรักทั้งชังเลยตัวเนี้ย ตัวมันละจิตเดียวเอง ทั้งรักทั้งชัง รักที่มันตัวเล็กครับ พกพาสะดวกมีถุงใส่ด้วย แต่ทั้งชังเนี่ยโห มันเพราะว่ามันอันตรายนะ อันตราย แก๊สรั่วแก๊สอะไรเนี่ย คือเวลาเกิดอะ เวลาเปิดแก๊สมันพุ่งขึ้นมาแล้ว อ๋อ ก็ต้องลองใช้ดูครับ หนึ่งรอบหมุนได้หนึ่งรอบพอดี มาทางนี้ ตามเข็มนี่ ปิด ทวนเข็มนี่เปิด อืม เสียวสยอง ตัวนี้ของมัน เคโควา วันนี้จะทำอาหารนะครับ บิ๊กครับโจ๊กคนอ น้ำเดือดสองนาที จะต้มกับไข่ครับ ใส่กับไข่เลย แค่นี้ ไข่ต้ม จะลองดู เอาไงดีต้มไข่ก่อนไหม เพราะว่าต้มไข่ก่อนดีกว่า ต้มไข่สุกแล้วมาต้มตัวนี้มันจะง่ายกว่าเยอะเลย จะต้มไข่ในหม้อเยอรมัน มองไม่เห็นขีดครับ ออกอีกหน่อย ขีดล่างมองไม่เห็นเลย กรณีนี้ก็เอาเฉพาะฝา ตัวนี้ไม่ต้องใส่ <laughs> ชนไม่ได้ อย่างนี้ถึงจะได้อ่า เอ้า ลืมกางขาออก กางขากางแขนเออ ผมว่าผมได้กลิ่นแก๊สอยู่นะ นี่ ไม่เสี่ยงดีกว่าครับ เสียวสยอง เอาไว้ก่อน ไม่ใช้ อันนี้มันมั่นใจกว่าครับ ผมว่าผมจะมั่นใจกับตัวนี้มากกว่าตัวใหญ่นะ ถอยหน่อย อืม นี่มันง่ายกว่าเยอะ มีตัวล็อกตัวกันเอาไว้ด้วย ก็เปิดแรงไปเลยเพราะว่าต้มเฉพาะไข่ ตอนนี้เวลาหกโมงสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ วันเสาร์ที่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่าวันนี้วันหวยออกเนี่ย เมื่อคืนลอยกระทงแต่ผมไม่ได้ไปนะ ลอยกระทงที่บึงเนี่ย ก็ไข่สุกแล้วค่อยมาดูกันนะครับ ก็ครบแล้วครับ ใกล้เคียงละเจ็ดโมง ปิดก่อน ถ้าน้ำใช้ได้ก็จะใช้ต้ม เจ็ดโมง เจ็ดโมงสองนาทีนะครับ โอ้น้ำเกือบหมด ยี่สิบกว่านาทีน้ำเกือบหมด อ่า โอเค น้ำเหลืออยู่นิดเดียวเองครับแห้งอ่ะ ต้มไปยี่สิบกว่านาที ยี่สิบนาที โอเคต้องลองครับต้องลอง มันต้องลองถึงจะรู้ โอ้วันนี้ไข่ไม่แตก ไข่สวย อันนี้คือไข่นะฮะไข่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  ไข่ร้อน ที่เรียกว่าจะเทน้ำใส่ไม่ต้องไม่ต้องก็ได้เพราะว่ากินสองโมงเช้าอ่ะ มีเวลาชั่วโมงหนึ่งไข่คงจะเย็นพอดี ประหยัดน้ำไว้ ใช้อย่างอื่น ท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับ มีข้าวเมาอยู่ด้วยเออ มีข้าวเมาอ่ะ หรือว่าสแตนเลสจะขาด น้ำไม่พอต้มกาแฟครับ ไม่พอชงกาแฟ เดี๋ยวก็มา ทำตัวนี้ขนอ เออ เพิ่มปริมาณหมูสามเท่า ขั้นตอนอิ่มอร่อย เติมน้ำร้อนประมาณหนึ่ง หนึ่งส่วนสองถ้วยสามร้อยหกสิบมิลลิลิตร คนให้เข้ากันแล้วรอยี่สิบแล้วรอสองนาที อร่อยได้ทันที ตอนนี้เจ็ดโมงเจ็ดนาทีนะครับเหลือเวลา อีกชั่วโมงหนึ่ง ผมจะกินข้าวเช้าก็ แปดโมงนะครับเหลือเวลาอีกชั่วโมงหนึ่ง ยังไม่ทำครับยังไม่ทำ นู่นอ่ะแปดโมงค่อยมาทำ ดีกว่า โอเคนะครับเนาะ ตอนนี้ไข่ก็สุกแล้วแต่ยังไม่ ทิ้งไว้ให้เย็นก่อน ส่วนข้าวนอนนี่ก็ สองโมงเช้าค่อยทำเพราะว่ากินข้าวสองโมงเช้า นะครับเดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อน ถึงเวลาทำแล้วค่อยมาอีกทีหนึ่ง ก็สองโมงเช้าครับ มาทำอาหารกินกัน ก็คงจะใส่นี่เนาะ อ่ะ เมื่อเช้านี่ น้ำเหลือจากต้มไข่เอามาใส่ด้วย ประหยัดน้ำ มาแล้วยุงมาแล้ว เดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ หนึ่งช้อน หน่อยๆ อันนี้คือหนึ่งถ้วยตวง หนึ่งถ้วยอยู่ตรงนี้นะฮะ หนึ่งถ้วยอันนี้เมติกสองร้อยห้าสิบซีซี อันนี้เป็นออนแปดออน ลองดูสิ มันจะได้สักเท่าไหร่ หนึ่ง หนึ่งส่วนหนึ่งส่วนสองถ้วยตวงอีกครึ่งหนึ่ง ครึ่งถ้วย อ้าว หมด อันนี้ก็เปิดไฟ ล็อก กระทะผมหม้อนี่ก็โดนไฟเป็นครั้งแรกนะครับ <laughs> ใช้ไฟครึ่งหนึ่ง ก็ดูว่ากี่นาทีเดือด นี่คือลักษณะนะครับ เป็นผงครับ คนอโจ๊ก ละลายนะ ก็จะได้อย่างเงี้ย น้ำใกล้เดือดละ ประมาณสี่ห้านาทีน้ำก็เดือดครับ เดือดแล้วต้องเดือดต่ออีกสามนาทีฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อโรคตาย ก็รีรีไฟลงด้วยนะครับ เติมน้ำร้อนไม่ได้เดือดนะครับ คนให้เข้ากันรอสองนาที กินได้ เดี๋ยวเดือดฆ่าเชื้อก่อน โซเดียมเก้าร้อยเจ็ดสิบมิลลิกรัม โพแทสเซียมสามร้อยเก้าสิบมิลลิกรัมเยอะนะเนี่ย เยอะทั้งโพแทสเซียมเยอะทั้ง โซเดียมเลย ครึ่งหนึ่งอะโซเดียมกินได้ สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน ซองหนึ่งซัดเข้าไปครึ่งครึ่งหนึ่งละ โพแทสเซียมก็สูงด้วย อ่า ก็คงจะแบบ แฟนคลับว่าเหรอครับ อาหารแห้งโซเดียมสูง โอเคนะครับพอแล้วผมจะ นี้ถือว่าฆ่าเชื้อละ อันนี้ก็จะเท สองนาทีจับเวลาสองนาที ก็จะได้กินอาหารเช้า <laughs> มันละเอียดมากเลยนะเนี่ย อันนี้แคบหมูหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ลอยๆอยู่เนี่ยต้องเป็นกระเทียมไม่รู้ อ๋อแกะ แกะไข่ครับ ท่านผู้ชมครับ อันนี้ อันนี้คือถังขยะ ไข่แห่งชาติ กินยังไง มันไม่ฟูเลย เดี๋ยวผมจะยกออกนะครับคิดว่าคงคงไม่ต้องถึงกับต้มอ่ะมันได้เท่านี้แหละ ไม่ใส่ดีกว่าใส่ตรงนี้แหละเดี๋ยวมันจะอันนี้น้ำมันเยอะไป แปดโมงสิบสามนาทีแล้วครับเดี๋ยวแช่ข้าวต่อ ดูจะเป็นยังไง ลืมต้มน้ำชงกาแฟครับ ไปเอา น้ำในกากระติกน้ำร้อน มาชง นมข้นหวาน ซื้อมาแล้วก็เลยต้องใช้ให้หมดนะครับกินให้หมด กาแฟนมข้นหวาน <laughs> ลองชิมดู ผมว่าใช้ถ้วย ถ้วยตวงเดียวก็พอ ร้อน ร้อนอยู่เลย เนื่องจากว่าโซเดียมสูงอยู่แล้ว ไข่เนี่ยจะไม่ใส่น้ำปลานะครับ ถ้าจะใช้ใช้ซอส ซอสพริกน่าจะได้ อร่อยอยู่ พูดถึงอร่อยเนี่ยอร่อย แต่โซเดียมสูงนี่เถอะ ก็ก็ต้องกินแล้วครับทีนี้ ได้เวลากินละ ไข่ต้มไม่ใส่น้ำปลาอีกแล้วนะครับ โซเดียมตรงนี้มันก็เก้าร้อยแล้ว อร่อยถูกลิ้นอยู่ครับ อืม วิธีกิน กินไข่ก่อน เนื่องจากว่าไข่มันจืด เสร็จแล้วมากินตรงนี้ตรงนี้มันรสชาติดีเค็ม ติดเค็มนิดๆ มีข้อติอยู่ครับ มันละเอียดเกินไปครับ ปั่นเป็นผงเลย ฉะนั้นเวลากินเนี่ย ถ้ากินหมดเนี่ย ได้โซเดียมได้โพแทสเซียมไปเต็มๆเลย ผงถั่วเหลืองดอยคำ ลวกผัก มันมีข้อเสียอยู่ครับท่าน มันละเอียดเป็นผงเลย ถ้ามันเป็นเป็นเม็ดข้าวอยู่จะดี ดีแก่โรคไต ก็คือจะเขี่ยกินเฉพาะเม็ดข้าวอ่ะ อันนี้มันเขี่ยกินเฉพาะเม็ดข้าวไม่ได้ เอาแค่นี้พอ ถ้ากินหมดเนี่ยโซเดียมเก้าร้อยเจ็ดสิบมิลลิกรัมเต็มๆเลย กินแค่ครึ่งหนึ่งหรือสามในสี่น่ะ กินผัก กึ่งต้มกึ่งลวก ถั่วฝักยาว ผักกาดเขียวมั้งครับ แปดโมงยี่สิบแปด ผักนะครับ กินโดยไม่มีน้ำจิ้มนะครับ ลวกแล้วกินเลยไม่มีน้ำจิ้ม